วันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับประวัติศาสตร์ของ JavaScript Framework นะครับว่ามันมีจุดกำเนิดมาจากอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม จุดเริ่มต้นของ JavaScript ก็ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นของภาษา JavaScript นะครับ แล้วก็การสร้าง JavaScript Framework ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปในปี 1995 เลยนะครับ เพราะว่าในปี 1995 เนี่ย มันเป็นปีที่ภาษา JavaScript ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกโดย Brendan Eich นะครับผม ซึ่งในขณะนั้นนะครับ Brendan Eich นะครับ ก็ทำงานให้กับ Netscape อยู่นะครับ โดยที่เขามีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มความสามารถแบบโต้ตอบหรือว่า interactivity ให้กับหน้าเว็บนะครับ ในช่วงยุคแรกนั้นเนี่ย JavaScript ถูกใช้เพียงแค่สำหรับงานง่ายๆนะครับ ก็อย่างเช่นการตรวจสอบฟอร์ม หรือการสร้างเอฟเฟกต์พื้นฐานบนหน้าเว็บนะครับ จากนั้นเมื่อเว็บเนี่ยพัฒนาขึ้นในช่วงต้นยุค 2000 ความซับซ้อนของแอปพลิเคชันบนเว็บก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย นักพัฒนาต้องเผชิญกับปัญหาหลายๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นหนึ่งเลยก็คือการจัดการ DOM ที่ยุ่งยาก เพราะว่าเวลาที่ต้องการเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บแบบ Dynamic โดยตรงด้วย JavaScript เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ JavaScript แบบเพียวๆเลยนะครับ มันก็จะซับซ้อนแล้วก็มีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดสูงนั่นเองนะครับ จากนั้นเรื่องที่2นะครับก็คือความเข้ากันได้แบบข้ามเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Internet Explorer Firefox และก็ Netscape เนี่ย มีการตีความภาษา JavaScript ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือการขาดโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าภาษา JavaScript เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ทำให้โค้ดเนี่ยกลายเป็น Spaghetti Code เมื่อโปรเจกต์มีการขยายใหญ่ขึ้นนะครับผม ซึ่งด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับ Libraries แล้วก็ Frameworks เนี่ยจึงเริ่มเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้นั่นเองนะครับ ยุคแรกของ JavaScript Libraries ก็ก่อนที่ JavaScript Frameworks นะครับจะได้รับความนิยมเนี่ยในช่วงปีประมาณ 2000 นะครับ JavaScript Libraries ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำให้การพัฒนาเว็บง่ายขึ้นนะครับ Libraries เนี่ยไม่ใช่ Framework แบบเต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่า Libraries เนี่ยจะเน้นไปที่การให้เครื่องมือช่วยเหลือมากกว่าการกำหนดโครงสร้างทั้งหมดนะครับ ก็ในปี 2006 นะครับมี JavaScript Library ที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อทำให้การพัฒนาเว็บโดยการใช้ JavaScript เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเป็น library ที่มีชื่อว่า jQuery นั่นเองนะครับ ซึ่ง jQuery เนี่ยพัฒนาโดย John Resig นะครับ jQuery นะครับเป็นหนึ่งใน libraries ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคแรกเลยนะครับ เพราะว่าช่วยลดความซับซ้อนของการจัดการ DOM ช่วยจัดการเหตุการณ์หรือว่า Event Handling นะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการจัดการกับ Ajax นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ jQuery เนี่ยก็คือการเขียนโค้ดที่สั้น กระชับ และก็การแก้ปัญหาความเข้ากันได้ข้ามเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ jQuery นะครับครองตลาดในช่วงปลายปี 2000 และก็ต้นปี 2010 นะครับ โดยเว็บไซต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้งานกันเยอะมากๆนะครับ จากนั้นนะครับในระหว่างช่วงปี 2005 และก็ 2006 เนี่ยก็คือจะมี library 2 ตัวนะที่ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีชื่อว่า Prototype JS แล้วก็ MooTools นะครับ ซึ่งก็เป็น libraries ที่เน้นการเพิ่มฟังก์ชันให้กับ JavaScript นะครับ อย่างเช่น การจัดการ DOM แล้วก็การทำงานแบบ Object Oriented นะครับ ซึ่งแม้ว่า Prototype JS แล้วก็ MooTools เนี่ยจะได้รับความนิยมในช่วงสั้นๆนะครับ แต่ก็ถูกลดบทบาทลงเมื่อ jQuery เนี่ยเข้ามาแทนที่ในปี 2006 นั่นเองนะครับ ซึ่งในยุคนี้ยังไม่มีเฟรมเวิร์กที่มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าการพัฒนาเว็บเนี่ยยังคงเน้นที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ อย่างเช่นตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้เป็นภาษา PHP Ruby on Rails หรือ ASP.NET แล้วก็ JavaScript เนี่ยถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องมือเสริมเท่านั้นเองนะครับ การกำเนิดของ JavaScript Frameworks ช่วงปลายปี 2000 และต้น 2010 ซึ่งในช่วงระหว่างปีนี้นะครับ เมื่อแอปพลิเคชันบนเว็บเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปสู่ Single Page Application ที่ต้องการประสบการณ์ผู้ใช้แบบ Real Time และก็ Dynamic มากขึ้นเนี่ย Frameworks นะครับจึงเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับ โดย Frameworks เหล่านี้เนี่ยให้โครงสร้างที่ชัดเจน และก็เครื่องมือที่ช่วยจัดการโค้ดในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ก็ในปี 2010 นะครับ จะมีเฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า Backbone.js นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็พัฒนาโดย Jeremy Ashkenas นะครับ ก็เป็นผู้สร้าง CoffeeScript ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเฟรมเวิร์กแรก ๆ เลยนะครับ ที่นำเสนอโมเดลแบบ MVC นะครับ เพื่อทำให้โค้ดเนี่ยจัดการง่ายแล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Backbone.js เนี่ยจะเน้นความเรียบง่ายและก็น้ำหนักเบานะครับ แต่ก็ยังคงต้องการให้นักพัฒนาเนี่ยเขียนโค้ดเพิ่มเติมเองบางส่วนนะครับ จากนั้นในปีเดียวกันนะครับก็มีเฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า AngularJS นะครับถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็ถูกพัฒนาโดย Misko Hevery และก็ทีมที่ Google นะครับ ซึ่ง AngularJS เนี่ยเป็นเฟรมเวิร์กที่ปฏิวัติวงการด้วยแนวคิด Data Binding แบบ 2 ทางนะครับ หรือว่าก็คือ two way data binding ซึ่งมันก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงข้อมูลใน model แล้วก็ view เนี่ย sync กันแบบอัตโนมัติเลยนะครับ AngularJS นะครับได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปี 2010 นะครับ เพราะว่าเหมาะกับการพัฒนาเว็บไซต์แบบ SPA หรือว่า Single Page Application นะครับ แล้วก็มีชุมชนสนับสนุนจาก Google ที่ดีมากๆนะครับ จากนั้นในปี 2011 นะครับ ก็ได้มีการพัฒนาเฟรมเวิร์กที่ชื่อว่า Ember.js ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Ember.js เนี่ยชื่อเดิมนะครับจะชื่อ Sprout Core นะครับ แต่ว่าถูกเปลี่ยนมาเป็น Ember.js โดย Yehuda Katz นะครับ ซึ่งก็จะเน้น convention over configuration นะครับ และมีเครื่องมือในตัวที่เยอะมากนะครับ อย่างเช่นการจัดการ routing แล้วก็ templating นะครับ Ember.js เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการพัฒนาโปรเจกต์ขนาดใหญ่ แต่ว่าก็จะมี learning curve ที่สูงนะครับ ซึ่งในระหว่างช่วงปี 2010 ช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นยุคที่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่า JavaScript เนี่ยเริ่มถูกมองว่าเป็นภาษาหลักสำหรับการพัฒนา Front End แทนที่จะเป็นแค่เครื่องมือเสริมนั่นเองนะครับ ยุคทองของ JavaScript Frameworks ทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับในช่วงยุคกลางของทศวรรษ 2010 นะก็คือเรียกได้ว่าเป็นยุคที่ JavaScript Frameworks เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ามีการสนับสนุนจากชุมชน Open Source และก็ความก้าวหน้าของเครื่องมืออย่าง Node.js ที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี 2009 นะครับซึ่งทำให้ JavaScript เนี่ยกลายเป็นภาษาที่ใช้งานได้ทั้งฝั่ง Front End และก็ Back End เลยนะครับซึ่งในปี 2013 นะครับ ก็ได้มีการพัฒนา React.js นะครับ ที่มีความนิยมอย่างมากนะครับ ก็ React.js เนี่ยพัฒนาโดย Jordan Walke ที่ Facebook นะครับ React.js นะครับไม่ใช่เฟรมเวิร์กเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าเป็น library ที่เน้นการสร้าง UI ด้วย Components และก็ Virtual DOM เพื่อทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ React.js นะครับได้รับความนิยมอย่างมากในเวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าด้วยความยืดหยุ่นและก็ Ecosystem ที่แข็งแกร่งนะครับ ซึ่ง React.js นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนแนวคิดจากการพัฒนาแบบ MVC ไปเป็นแบบ Component Based Architecture นะครับ จากนั้นในปี 2014 นะครับก็ได้มีการพัฒนา Vue.js ขึ้นมานะครับโดย Evan You นะครับก็เป็นอดีตพนักงาน Google นะครับที่เคยใช้ AngularJS นะครับ ซึ่ง Vue.js เนี่ยก็ได้ผสมผสานจุดเด่นของ React ที่เป็น Component Based และก็ Angular นะครับที่มี Data Binding เข้าด้วยกันนะครับ ก็ Vue.js เนี่ยเริ่มจากโปรเจกต์ส่วนตัวของ Evan You นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วด้วยความที่มันเรียบง่าย และก็มี Document ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ในปี 2016 นะครับ ก็ Google เนี่ยได้มีการออก Angular เวอร์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่มีการเปลี่ยนมาใช้เป็น TypeScript แล้วก็ปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง Angular เนี่ยก็เป็นเฟรมเวิร์กเต็มรูปแบบที่มีเครื่องมือครบครันนะครับ อย่างเช่น dependency injection routing แล้วก็ form handling นะครับ Angular นะครับก็จะเหมาะสำหรับการพัฒนาโปรเจกต์ขนาดใหญ่ในองค์กร แต่ว่าก็จะมีความซับซ้อนกว่า React.js นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับมาถึงยุคปัจจุบันแล้วก็อนาคตของ JavaScript Frameworks นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงปลาย 2010 ถึงปีนี้นะครับ ก็คือ 2025 นะครับ JavaScript Frameworks นะครับได้พัฒนาไปสู่ความหลากหลาย และก็การแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับ โดยจะมีแนวโน้มดังนี้นะครับผมก็คือเรื่องแรกเลยจะเป็นการเน้นประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า Frameworks ใหม่ๆเนี่ยอย่างเช่น Svelte นะครับที่ถูกปล่อยออกมาในปี 2019 เนี่ยก็ได้เปลี่ยนแนวคิดจากการทำงานหนักในเบราว์เซอร์หรือว่าใน Runtime เนี่ยไปเป็นการ compile โค้ดล่วงหน้าก็คือ compile time เพื่อลดภาระฝั่ง client นั่นเองนะครับ จากนั้นเรื่องที่ 2 นะครับก็คือ server side rendering แล้วก็ static site generation นะครับซึ่ง Frameworks อย่างเช่น Next.js นะครับแล้วก็ Nuxt.js เข้ามาตอบโจทย์ SEO แล้วก็ประสิทธิภาพในการโหลดหน้าเว็บนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ Next.js หรือว่า Nuxt.js เนี่ยก็จะทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับมันตอบโจทย์กับ Search Engine นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพการโหลดที่ดีมากนะครับจากนั้นเรื่องที่ 3 นะครับก็คือ Full Stack JavaScript นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ JavaScript Framework นะครับมีการรวมทั้ง Front End แล้วก็ Back End เข้าด้วยกันนะครับอย่างเช่น Next.js Remix แล้วก็ Astro นะครับก็จะทำให้การพัฒนาเว็บแบบ end to end เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับจากนั้นนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือการใช้ TypeScript นะครับ เพราะว่า Framework ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรองรับ TypeScript นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ scalability นะครับ ก็ถ้าพูดถึง Frameworks แล้วก็ Libraries ที่เด่นๆ ในยุคนี้นะครับ ก็จะมีอย่างเช่น Svelte นะครับ ก็เน้นความเรียบง่ายแล้วก็ประสิทธิภาพสูงนะครับ Next.js นะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อปรับปรุง React ให้ทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ Astro นะครับที่เน้นการสร้างเว็บแบบ static ที่เร็วแล้วก็เบานะครับ โอเคครับทุกคนก็นี่เลยนะครับ จะเป็นประวัติศาสตร์ของ JavaScript Frameworks นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย JavaScript Framework ก็มีการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับผม ซึ่งในยุคนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าก็มี framework หลายตัวมากนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นความรู้ดีๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับเอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ